ฮะ ป้าอะไรงุนงุนจะขอกิน กินได้น้ำเต้าหู้อะ ฮะ น้ำงุน ขอกินน้ำเต้าหู้เหรอน้ำเต้าหู้กินได้ป่ะลูก ดูสิกินได้เอาดูสิดูสิกินได้ป่ะกินได้ไหมกินได้ไหมงุนเอ้ย งุน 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 เอางุนเอ้ย มันกินได้หรือเปล่าอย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 ่าล้วงอย่าล้วง อ้อมทางนู้นอ้อมทางนู้นอ้อมทางนู้น อย่าล้วงอย่าล้วงลูก มันกินไม่ได้ ฮะมันหิวเหรองน งนเอ้ย ฮะ ฮะฮะฮะ กินอะไร ฮะลูก กินอะไรครับ ฮะ น้ำเต้าหู้เหรอ ปลาท่องโกเหรอ ฮะกินปลาท่องโกเหรอครับ กินเหรอ จะกินเหรอมันกินไม่ได้มันร้อน ฮะฮะเอา เอาเอา เอาเอา มันกินได้ที่ไหนล่ะ หืม ฮะ มันกินไม่ได้ครับ อ้า